สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ผมก็จะมาสอนนะครับพื้นฐานการใช้งานสีใน .NET Framework นะครับ โดยจะใช้ภาษา Visual Basic .NET หรือ vb.net นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าใน Material Skin นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ธีมนะครับ แล้วก็การใช้สีต่างๆ ดังนั้น ผู้เรียนนะครับควรจะมีพื้นฐานด้านสีบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจได้มากขึ้นเนาะ โดยผมจะยกตัวอย่างการออกแบบนะครับ Windows Form แบบง่ายๆแบบนี้นะครับ โดยจะมีนะครับ Combo Box เอาไว้เลือกสีสองข้างเห็นไหมครับ ด้านซ้ายนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะเก็บสีที่เป็น System Color เอาไว้เนาะ ส่วนด้านขวานี่จะเก็บKnown Color เห็นไหมครับ ตรงนี้ เวลาผมเปลี่ยนนะครับ สีก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ค่าสีที่ระบุไว้ใน Combo Box อย่างเงี้ยนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาสร้างโปรเจกต์แบบนี้กันเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่าสีที่ผมใช้เนี่ยนะครับทำอย่างไรได้บ้างเนาะโอเค เดี๋ยวผมสอนทีละสเต็ปเลยนะครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก็เปิด Visual Studio นะครับ ของผมเป็นเวอร์ชัน2019 เนาะตรงนี้ create new project ครับผม แล้วก็สร้าง Windows Form App ขึ้นมานะครับสำหรับบางท่านที่ยังใหม่ก็ให้คลิกตรงนี้นะครับ เลือกภาษาก่อนเลยนะครับ เลือกเป็น Visual Basic นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเป็น Windows นะครับ รูปแบบก็เป็น Desktop Application เนาะ ส่วนถ้าบางท่านที่ใช้งานมาระดับหนึ่งแล้วก็จะสามารถดับเบิลคลิกเลือกตรงนี้ได้เลยไหมครับ ตรงนี้ Recent Project Template นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่เราเคยใช้งานมาแล้วเนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้สำหรับมือใหม่เลยก็เลือกตามผมตรงนี้นะครับ เนี่ย3จุด Visual Basic Windows แล้วก็ Desktop นะครับ จากนั้นนะครับเลือก Windows Form App นะครับ โดยผมจะเน้นไปที่การใช้งาน .NET Framework นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จะมีคำว่า .NET Framework ในวงเล็บเห็นไหมครับ จากนั้นก็คลิก next นะครับตรงนี้ก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Known Color เนาะ enum ครับ demo โดยผมจะเก็บไว้ที่ drive D ของผมนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกคลิก 3 จุดตรงนี้แล้วก็เลือกที่จัดเก็บได้เนาะ แล้วก็เมื่อเลือกได้แล้วก็กด select folder นะครับ ของผมเลือกไว้แล้วนะครับ ตรง .NET Framework นะครับ ควรจะใช้ 4.61 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าในโปรเจกต์ต้นแบบของผู้พัฒนานี่เขาแนะนำมาประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมใช้ 4.8 นะครับ จากการทดสอบใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ก็ผมใช้ 4.8 นะครับ ส่วนถ้าบางท่านไม่มีก็ใช้ 4.6 ขึ้นไปได้นะครับ 4.61.2 เนี่ยนะครับ โอเค คลิก Create นะครับ เนื่องจากว่าหน้าจอของผมเนี่ยจะใหญ่มากนะครับ แล้วก็ Windows มีการ scale ผมมีการตั้งค่าไว้ที่ 150% เนาะ ผมจะ Restart Visual Studio ไปที่ 100% Scaling เห็นไหมครับตรงนี้ ทำไมอย่างนั้นแล้วครับการออกแบบหน้าจอมันจะบิดเบี้ยวนะครับ ตรงนี้เพื่อให้มันแสดงผลถูกต้องก็จะ ปรับไปที่ 100% นะครับ ส่วนถ้าหน้าจอของ ผู้เรียนท่านไหนที่ไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ สิ่งที่ต้องตั้งค่าอันดับแรกนะครับสำหรับผมจะแนะนำให้ตั้งเป็นนะครับ มาที่ฟอร์มก่อนเลยนะครับ คลิกตรงฟอร์มนะครับเราก็ปรับแต่งขนาดปุ๊บก็ ให้มาที่ start position นะครับ ให้เขา เริ่มมาที่กลางหน้าจอนะครับ center screen แบบนี้ แล้วก็เราอาจจะเปลี่ยนชื่อ text ตรงนี้นะครับ ฟอร์ม 1 ตรงนี้ด้านบนนะครับ ก็เปลี่ยนตรง text ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับเป็น vb.net นะครับ แล้วก็ known color นะครับ Enum นะครับ enum ตัวนี้ก็ย่อมาจาก enumeration นะครับผม ซึ่งผมมีเว็บไซต์ให้ไปศึกษาเนาะจาก Microsoft นะครับเว็บไซต์นี้นะครับ นี่ครับ จะพิมพ์คำว่า known color enumeration นี่ก็ได้นะครับเนี่ย known color นะครับนี้ ซึ่งผม ก็อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของ Microsoft นะครับผมเนี่ยนะครับ ก็ค้นหาได้นะครับ พิมพ์คำว่า known color enum ตรงนี้ก็น่าจะขึ้นแล้วเนาะ โดยให้ สังเกตว่ามันเป็น doc นะครับ .microsoft.com เนาะ โอเคนะครับ ทีนี้ ลองทดสอบ start ดูนะครับ เมื่อเราตั้งชื่อ text ได้แล้วนะครับ เป็นแคปชั่นของฟอร์มเห็นไหมครับ vb.net known color enum นะครับ enum นี่เป็นคำย่อเนาะ มาจาก enumeration นะครับ เป็นกลุ่มสีนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ เพิ่ม label มา 2 ตัวเนาะ label ลากมาเลยครับ จะ copy มาก็ได้เนาะ จากนั้นก็ text box 2 ตัวครับ ลากมา 2 ตัว นะครับ จากนั้นก็ combo box 2 ตัว combo box พิมพ์เอาเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันตาลายนะครับ component กับ control ตรงนี้มันเยอะเนาะ ก็ลากเข้ามานะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็เคลียร์นะตรงนี้ เห็นไหมครับ clear search ตรงนี้เนาะ เราจะพบว่า control มันเยอะนะครับ ถ้าเรามัวจะไปหานี่ก็จะลำบาก ก็ search เอาอย่างนี้นะครับ label ผมต้องการ text box ก็พิมพ์เอา text box เห็นไหมครับ ต้องการ combo box ก็พิมพ์เอา ต้องการ data grid view ก็พิมพ์เอานะครับ มันจะได้ง่ายเนาะ โอเคครับ ตัวนี้ นี่เกินมา1เนาะ ลบออก เราได้นะครับ label 2 ตัว text box 2 ตัวนะครับ combo box 2 ตัว ทำการปรับขนาดก่อนเลยเนาะ ให้คลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ตรงนี้ ตรง property window นะครับ เลือกฟอนต์ที่ต้องการเนาะ ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ หรือบางท่านจะใช้อื่นก็ได้นะครับ ที่เห็นว่ามันสวยเนาะ ผมใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น regular เนาะ ปรับประมาณ 20 นะครับ จะได้ชัดเจนนิดนึง โอเค ได้แล้ว จากนั้นก็ทำการนะครับ control เหล่านี้ผมจะเขียนคำสั่งกับทุก control นะครับ ดังนั้นผมก็จะต้องไปทำการอะไรครับ ต้องเปลี่ยนชื่อ control ด้วยเนาะเพื่อให้ ง่ายต่อการอ้างอิงนะครับ ถ้า control ตัวไหนที่เราไม่ได้เขียนคำสั่งควบคุมนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนชื่อนะฮะ แต่ในที่นี้ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ที่ผมโชว์เนี่ยผมเขียนคำสั่งควบคุมหมดเลย ดังนั้นก็ต้องเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ ก็ไปที่ control ตัวแรกนะครับ label 1 ตรงนี้นะครับ ไปที่ property window นะครับสำหรับท่านไหนที่ property window ไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้ทำการคลิกขวาที่ control ตัวนั้นก่อนเนาะ คลิกขวาแล้วก็เลือก property แบบนี้นะครับ property window ก็จะโผล่มาเนาะ โอเคครับ คลิกตัวแรกก่อนนะครับ จากนั้นเปลี่ยนชื่อเป็น ตรงนี้ผมจะให้โชว์ LBL System Color นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยเปลี่ยน text ด้วยนะครับ System Color นะครับ แบบนี้ ส่วนตัวที่ 2 ตัวนี้ก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ LBL ตัวนี้เป็น Known Color นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยน text ด้วยครับ แบบนี้นะครับ text box ก็ทำเหมือนกันเลยครับ เพียงแต่ว่า text box เนี่ยเปลี่ยนจาก LBL นะครับ ซึ่งเป็นคำย่อเนาะ เป็น txt ครับ ผมจะ copy มาเลยนะครับ copy LBL ตรงนี้มานะครับ มาเปลี่ยนชื่อให้กับ text ตรงนี้ เปลี่ยนจาก LBL ด้านหน้าเป็น txt นะครับ จะได้เร็วเนาะ copy จากที่เราเคยพิมพ์ไว้แล้วเนาะ ทำแบบนี้กับ text box ตัวที่ 2 นะครับ เป็น txt known color combo box ก็เช่นเดียวกันครับ combo box ตัวนี้ combo box คำย่อเขาก็ใช้นะครับ cbo เนาะ จากนั้นก็ known color นะครับ cbo known color ตัวนี้ก็ cbo system color นะครับ cbo system color โอเค จากนั้นก็ทำการจัดวาง control ให้สวยงามตามที่เราต้องการเนาะ ลากไปลากมาได้ไหมครับ ตรงนี้ปรับขนาดก็ได้นะครับ ลากตรงนี้ เห็นไหมครับ โอเค ผมคลิกผิดนิดนึงเนาะ ก็ลบออกไปก่อนนะครับ private sub ตรงนี้ วิธีการปรับขนาดให้เท่ากันนะครับ สมมุติว่านะครับ text box ตัวแรกเนี่ยผมปรับได้ที่ต้องการแล้วแบบนี้ ผมต้องการให้ text box ตัวที่2เนี่ยมันกว้างเท่ากัน หรือสูงเท่ากันเนี่ยทำอย่างไรนะครับ วิธีการก็คือนะครับให้เราคลิกที่ text box ตัวแรกก่อนนะครับ จากนั้นกด Shift ค้างไว้ นะครับ แล้วไปกด text box ตัวที่ 2 อย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือลัดเลยนะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ make same width ตรงนี้มีข้อแม้ว่าเราต้องคลิกตัว ต้นแบบก่อนนะ ต้นแบบที่ต้องการให้ตัวอื่นทำตามนะครับ ก็คือตัวนี้ยาวแล้วนะ ตัวนี้ก็คลิกครั้งหนึ่งแล้วก็กด Shift ค้างไว้ แล้วก็ไปคลิกนะครับ text box ตัวที่2นะครับ จากนั้นก็ ใช้คำสั่ง make same width ลองดูก่อนครับปึ๊บโอเคเห็นไหมครับ ถ้าต้องการให้สูงเท่ากันก็ตัวนี้ครับ make same height เนาะ อันนี้กว้าง อันนี้สูง โอเคเนาะแบบนี้ครับผม ก็จะทำให้เราประหยัดเวลานิดนึงเนาะ ลองกับ combo box บ้างนะครับ ผมจะลองปรับตัวแรกก่อนปรับตัวที่ 2 ก่อน ลองตัวที่ 2 ก่อนนะ เราสามารถที่จะเทียบกับตัวอื่นได้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมทดสอบให้เห็น เฉยๆนะครับ ผมคลิกตัวที่ 2 กด Shift ค้างไว้ แล้วก็ไปกดคลิกตัวที่ 1 แบบนี้ make same width นะครับ ก็จะได้แบบนี้เห็นไหมครับ ความกว้างก็จะเท่ากันเดียเลยนะครับ แบบนี้ โอเค อันนี้เผื่อบางท่านยังไม่ทราบเนาะ ก็เป็นการช่วยประหยัดเวลาในการ ออกแบบ control ให้มันเท่ากันนะครับ เพราะบางทีการที่เราลากแบบนี้อาจจะลำบากนะครับ ลากไปลากมา ก็ใช้คำสั่งตัวนี้ช่วยเลยเนาะ ตรงนี้ make same width make same height กับ make same width เนาะ โอเคครับทีนี้ ให้ทำการแน่ใจนะครับ เช็คให้แน่ใจว่าเราเปลี่ยนชื่อ control ครบแล้วเนาะ LBL System Color LBL Known Color TXT System Color TXT Known Color นะครับ CBO System Color แล้วก็ CBO Known Color เนาะแบบนี้ ผมจะคลุมทั้งหมดแล้วก็จัดวางตามที่ต้องการเนาะ ปรับขนาดของฟอร์ม ตามที่ต้องการแบบนี้ เห็นไหมครับ ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง